สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับสำหรับท่านที่แจ้งมาบ่อยๆนะครับ ว่าเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มคือ อันนี้คือยังเพิ่มมาได้นะครับ คือผมถึงเพิ่มเพื่อนผมมาแล้วผมไม่ได้กดรับ แต่ท่านก็ส่งข้อความให้ผมได้นะครับ หลายๆท่านนะครับ ส่งข้อความให้ผมได้ มีที่ส่งมาใหม่ๆทุกวัน ย้ำว่าส่งเข้ามาได้นะครับ เพราะท่านเหล่านั้นผมก็ยังไม่ได้กดรับเป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่าส่งเข้ามาได้นะครับ ผมจะกดรับเพื่อนเฉพาะท่านที่ตกลงซื้อขายกันนะครับ ผมจะเพิ่มเพื่อนไว้ เพราะว่ากลัวข้อความจะหายนะครับ ข้อความการสนทนาจะหายนะครับ แล้วย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องถึงไม่เพิ่มเพื่อน ค้นหาทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม เจอผมแล้ว ขึ้นโปรไฟล์ผมแล้วนะครับ กดแชทแล้วก็ส่งรูปมาได้นะครับ ผมไม่ได้รับเพื่อนก็ส่งรูปมาได้นะครับ นี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาดู อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ของการทำแบบยังไงอ่ะ ประมาณว่าผิดขั้นตอนนะครับ ผิดขั้นตอนยังไงนะครับ คือการส่งเหรียญมา ขอชี้แจงเลยนะครับ เพื่อนๆต้องฟังก่อนนะครับ ให้เข้าใจนะครับว่าการทำงานของผมเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือส่งรูปมาทางไลน์นะครับ ส่งรูปเหรียญมาผมจะตกลงซื้อขาย ถ้าอันไหนผมซื้อ ผมก็จะบอกว่าซื้อพร้อมทั้งแจ้งราคานะครับ ถ้าท่านพอใจที่จะขายในราคาที่ผมเสนอให้ ผมถึงจะส่งที่อยู่จัดส่งให้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะส่งที่อยู่จัดส่งให้ส่งเหรียญมาให้ผมดู อันนั้นไม่ใช่นะครับ ผมจะตกลงราคาซื้อขายจะดูเหรียญก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือผมจะให้ที่อยู่จัดส่งผมไปเพื่อที่จะส่งเหรียญมานะครับ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ คือที่อยู่ตรงเนี้ยร้านนัสลาลมนะครับของสะสมนะครับ ชื่อผู้รับคือผมก็ไม่มีนะครับ สถานที่ก็แค่บอกว่าตรงข้ามโลตัสท่าข้าม สุราษฎร์ธานีนะครับ ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลที่ท่านหามาจากแหล่งอื่น ไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่จัดส่งที่ผมส่งให้นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ผมส่งให้จะมีจะมีชื่อผมนะครับ จะมีชื่อผมชื่อนายวีรพลมุ่งใหม่เป็นผู้รับ แล้วก็เลขที่ถนนตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัด พร้อมด้วยเบอร์โทรนะครับ แต่อันนี้คือ ยังไม่ได้ตกลงซื้อขายกันแน่นอนนะครับคือส่งรูปเหรียญไม่รู้ว่าส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูหรือเปล่าแต่คือส่งเหรียญมาให้ผมเลยนะครับซึ่งที่อยู่จัดส่งเนี่ยอาจจะถึงนะครับเพราะว่าอาจจะถามที่ไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์ก็ไม่มีนะครับรหัสรหัสไปรษณีย์นี้ ผมคาดว่าน่าจะถามที่ไปรษณีย์ต้นทางนะครับให้เขาหาให้เนี่ยเขาก็เขียนมาแปดสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับ ขอแจ้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าส่งมาแบบนี้คราวหลังคือผม จะให้ ไปรษณีย์ตีกลับนะครับผมจะไม่แกะกล่องนะครับเพราะว่าอะไร อันนี้ส่งมาจากผมขอปิดชื่อไว้นะครับส่งมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ไม่มี ถ้ามีเบอร์โทรติดต่อผมจะได้โทรแจ้งก่อนว่าถ้าเหรียญที่ส่งมาไม่ตรงเนี่ยจะให้ผมทำยังไงต่อนะครับ นี่นะครับอันนี้คือฝากไว้เลยนะครับอาจจะยาวหน่อยต้นคลิปแต่ว่ามันเป็นประโยชน์นะครับมันลดเวลาลดการเสียเวลาอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้วคราวนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเหรียญข้างในเนี่ย จะเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับผมจำเป็นต้องแกะนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะให้ไปรษณีย์ตีกลับแล้วแต่ว่าเออไม่เป็นไร จะขอแกะแล้วก็ทำคลิปอธิบายด้วยนะครับว่าการส่งเหรียญมาขายอ่ะ ต้องให้ผมรู้ด้วยนะครับว่าส่งอะไรมา เพราะว่าท่านอาจจะเสียเวลาไม่ใช่แค่ท่านนะครับผมก็ต้องเสียเวลาด้วยนะครับคือส่งรูปเหรียญมาตกลงราคาอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงส่งมานะครับ แบบนี้ขอความกรุณาว่าอ่า อย่าส่งมาแบบนี้นะครับเพราะว่า อาจจะได้ตีกลับไปท่านอาจจะได้เสียค่าจัดส่งฟรีๆนะครับแต่อันนี้คือไม่มีเบอร์โทรติดต่อนะครับผมจำเป็นต้องแกะนะครับแล้วก็มารีวิวแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูกันเลยนะครับ พูดนานหน่อยนะครับแต่ว่ามันจำเป็นต้องพูดนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันทั้ง ทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่นะครับก็มาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญนะครับ เหรียญที่ส่งมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่า ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคือที่อยู่จัดส่งอ่ะคือไม่ไม่ใช่ได้จากผมแน่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ดูก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าแบบบางช่องอ่ะเขารับซื้อนะครับแต่ว่าติดต่อช่องที่รับซื้อไม่ได้แล้วส่งมาช่องผม มันก็ไม่ใช่นะครับเนี่ย <laughs> เหรียญห้าบาทนะครับส่งเหรียญห้าบาท เนี่ย ปีสองห้าห้าสี่มานะครับ ซึ่ง ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมรับซื้อหรือเปล่านะครับที่ผมรับซื้อมีแค่ปีสี่หกนะครับมีจดหมายมานะครับ นี่นะครับ เนี่ยรายการแบบเนี้ยนะครับ เหรียญห้าบาทปีสามเก้าปีห้าสี่ปีห้าเก้าปีหกศูนย์ปีห้าสองปีห้าสี่ปีห้าห้าปีสี่เจ็ด รวมหนึ่งร้อยห้าเหรียญนะครับแล้วผมก็ต้องมานับเหรียญให้ท่านอีกนะครับ ซึ่งเหรียญเหล่านี้ ไปดูได้เลยนะครับตั้งแต่คลิปแรกของผมว่าผมประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีเหรียญสองบาทสีเงินใหม่ประมาณยี่สิบเหรียญรอเก้าและสีทองประมาณสามร้อยเหรียญรอสิบ หนึ่งร้อยเหรียญเยอะ ต้องการบอก คือ คือต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับเนี่ยครับ พร้อมด้วยบัญชีนะครับเดี๋ยว ก็ให้เลขที่บัญชีมานะครับแล้วผมจะอ่าเนี่ยผมจะติดต่อยังไงนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าต้องเข้าใจผมด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูทีละถุงเลยนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมไม่แกะนะครับตัวนี้แต่ไม่แกะก็ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องนับอีก ปีห้าเก้านะครับ ปีห้าสี่นะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้ก็อยากให้เข้าใจผมสักนิดนึงนะครับอันนี้ปีสี่เก้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ปีห้าห้า นะครับ เนี่ยปีสี่ ปีสามเจ็ดนะครับ ปีสามเจ็ดแล้วก็ ปีห้าสอง ปีห้าสองนะครับ ปีห้าแปด ปีหกศูนย์ ปีห้าเจ็ด เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่มี ไม่มีปีพศที่ผมประกาศรับซื้อเลยนะครับ ผมเคยเห็นหลายๆท่านส่งคลิปมาให้ผมนะครับเหมือนบางช่องที่เขาทำหน้าปกสวยๆปีห้าเจ็ด รับซื้อพศนี้ เหรียญแบบนี้ <laughs> แล้วผมก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วช่องที่ทำรับซื้อเหรียญแปลกๆเหรียญพศธรรมดาแบบเนี้ย ท่านก็ติดต่อเขาไม่ได้นะครับท่านมีที่อยู่ของผมท่านก็ส่งมาให้ผมแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะครับเหมือนบางช่องอ่ะขอพูดเลยนะครับไม่ใช่คนไทยด้วยทำคลิปออกมา คนดูก็เยอะนะครับ แต่ท่านท่านน่าจะวิเคราะห์ช่องด้วยนะครับผมไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้กล่าวไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเนี่ยเหมือนกับ เนี่ยภาระเหล่านี้มันมาตกอยู่ที่ผมด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องนับนะครับแล้วผมก็จะโอน โอนให้ตามหน้าเหรียญนะครับตอนนี้คือผมโอนตามหน้าเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปแกะนับถ้าผมนับตรงนี้ก็จะเป็นยาวเกินไปนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับผมก็แกะกล่องแบบ อยู่ในมุมกล้องตลอดนะครับ คือให้ดูเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อผมก็ซื้อถ้าเป็นสี่หกหมดเนี่ยผมก็ซื้อหมดแต่นี่มันไม่ใช่นะครับเนี่ยส่งมา เหรียญห้ารอเก้าปีสองห้าสามเจ็ดปีสองห้าห้าห้าปีสองห้าเนี่ย กรณีอย่างนี้นะครับผมขอแจ้งไว้คลิปนี้เลยนะครับผมไม่แกะนะครับผมถ้าไม่ได้ตกลงรับซื้อกันผมจะให้ไปรษณีย์ตีกลับนะครับเพื่อลดปัญหาของผมไปนะครับ ตามนี้นะครับคือคลิปนี้ทำความเข้าใจกันเลยนะครับถ้าส่งมาแบบนี้คือผมผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะให้ไปรษณีย์ตีกลับนะครับผมจะไม่เซ็นรับนะครับถ้าว่าที่อยู่จัดส่งไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมให้นะครับเป็นที่อยู่จัดส่งที่หามาเองนะครับ คือท่านจะต้องเสียเวลาอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านไม่อยากเสียเวลาแล้วก็เสียค่าจัดส่งนะครับ ท่านต้องคุยกับผมให้ดีนะครับ อันไหนที่ผมซื้อผมก็ซื้ออันไหนที่ผมไม่ซื้อเหมือนแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยท่านก็เสียค่าจัดส่งฟรีๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ออกค่าจัดส่งให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่คุยไม่ตกลงกันก่อนแล้วก็รายการเหรียญแบบเนี้ย คือผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ เนี่ย ก็ผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับว่ามีพศอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัย ท่านนี้ เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญที่ท่านส่งมาไม่ตรงตามที่ผมรับซื้อเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีเบอร์โทรอีกเช่นกันนะครับผมก็คงจะติดต่อท่านไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมก็ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยกับกับกับประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ก็ฝากหลายๆท่านด้วยนะครับการซื้อขายนะครับรู้ว่าท่านอยากขายนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับว่าถ้าเหรียญแบบเนี้ยท่านส่งมา ถ้าผมซื้ออะเหรียญแบบเนี้ยผมซื้อมาเหรียญละเจ็ดบาท ผมก็ขาดทุนแล้วครับเพราะว่ามันมันขายไม่ได้นะครับ นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับก็สำหรับ ช่องที่เน้นยอดวิวไม่เน้นซื้อนะครับก็ อย่าไปให้ความหวังเลยครับกับกับ กับยอดวิวกับเงินเปอร์เซ็นต์ YouTube อะไรเนี่ยนะครับ ถ้าท่านทำแบบเนี้ยท่านหวังจากยอดวิวท่านทำคลิปหลอกคนไปวันๆหนึ่งอ่ะท่านท่านไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาว่าเขาหวังหวังที่จะขายเหรียญแบบเนี้ยนะครับแล้วท่านไปให้ความหวังอ่ะท่านก็เหมือนกับ พวกคนหลอกลวงอะครับที่ทำคลิปหลอกลวงไปวันๆนะครับ นะครับก็ขอพูดหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ส่งมาขายเขามีความหวังเขาหวังที่จะขายเหรียญหวังที่จะนำเงินตรงนี้ ไป ยังไงอะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับท่านมาทำคลิปหลอกให้เขามานั่งดูคลิปของท่านไม่มีสาระไปแบบ สิบนาทียี่สิบนาทีอะเวลาที่เขาจะเอาไปทำมาหากินก็ มาดูคลิปที่ท่านทำหลอกเพื่อยอดวิวที่แบบ แบบแบบแบบขอประนามเลยอะทำช่องแบบนี้คือเห็นแก่ตัวมากๆนะครับ แล้วมันบาปนะครับผมจะบอกให้นะครับ หลอกลวงคนอื่นนะครับ ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ผมก็เห็นใจคนที่ส่งมาขายนะครับแต่ว่า ถึงส่งมาช่องผมผมก็รับซื้อไม่ได้นะครับเพราะเหรียญพวกนี้ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบ มาขอบ่นหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ ก็เข้าใจนะครับคนที่อยากขายเหรียญนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านเข้าใจผมด้วยนะครับผมก็ซื้อเท่าที่ผมรับซื้อนะครับผมคือบอกตรงๆอ่ะผมซื้อมาขายไป ผมมีกำลังซื้อท่านได้เรื่อยๆเพราะผมซื้อมาขายผมไม่ได้ทำคลิปเพื่อหวังเอายอดวิวหลอกลวงไปวันๆนะครับผมซื้ออาชีพของผมคือซื้อขาย นะครับก็อยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับเหรียญตัวไหนผมซื้อได้ผมก็ซื้อ ถ้าซื้อไม่ได้นะผมก็ไม่ซื้อผมก็บอกตรงๆนะครับการทำตรงนี้มันไม่ได้ยากไม่ได้อะไรเลยไม่จำเป็นต้องมาหลอกลวงไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ก็บอกว่าไม่ซื้อนะครับใครที่เข้าใจผมก็ขอขอบคุณนะครับแต่ใครที่ไม่เข้าใจก็ ก็ยังมีนะครับก็มาว่าบอกว่า ช่องไป เหมือนกับช่องที่ทำคลิปรับซื้อสูงๆแต่ติดต่อไม่ได้อะ ก็ไปบอกว่าทำไมไม่รับซื้อเท่าช่องนั้นช่องนั้นเขารับซื้อสูงๆแล้วทำไมท่านไม่ส่งไปช่องเหล่านั้นล่ะครับเขารับซื้อสูงๆนะครับอันนี้คือผมพูดให้ฟังในแบบ ในแบบหลายๆเรื่องอะนะครับก็ขอบ่นหน่อยละกันนะครับคลิปนี้นะครับก็ถ้ามาแบบนี้รอบต่อไปผมไม่แกะนะครับผมขออนุญาตให้ไปรษณีย์ตีกลับนะครับก็เป็นการยังไงอะไม่ได้ใจร้ายหรือว่าทำร้ายน้ำใจกันนะครับแต่ว่าคือท่านไม่ได้ทำตามกติกาที่ผมกำหนดไว้นะครับการซื้อขายกันท่านต้องยึดของผมเป็นหลักนะครับท่านไปยึดของช่องอื่นช่องอื่นบอกเหรียญพวกนี้ขายได้ท่านไปยึดช่องอื่นแล้วท่านส่งมาขายช่องผมไม่ได้นะครับถ้าท่านยึดช่องอื่นท่านต้องส่งไปขายช่องที่เขาทำคลิปออกมานะครับถ้าท่านจะขายช่องผม ท่านต้องฟังผมนะครับท่านลืมช่องอื่นไปให้หมดนะครับแล้วมาฟังกติกาของผมผมรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ผมซื้อได้นะครับ ก็ไม่ยากเลยคลิปช่องผมไม่ยากเลยผมทำทำคลิปไม่ยากเลยนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปนับเหรียญตัวนี้นะครับแล้วผมก็ คงต้องโอนเงินไปนะครับเพราะว่าผมไม่มีเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อก็ไม่มีนะครับ เหรียญตรงนี้ก็ก็หลายร้อยนะครับก็ ก็เป็นเงินเก็บอะไรสักอย่างแหละผมก็ต้องโอนให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ อาจจะไม่ได้เนื้อหาอะไรมากมายแต่คือมันก็เป็นข้อคิดอะไรหลายๆอย่าง ให้ท่านได้พิจารณานะครับแล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับทั้งคลิปของช่องอื่นๆที่ทำมาแบบ หวังยอดวิวอย่างเดียวนะครับไม่คิดถึงความรู้สึกของคนที่หาเหรียญมาขายนะครับแล้วก็อยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับ ส่งมาแบบนี้ผมก็ พูดตรงๆว่าผมก็เสียเวลานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้เป็นตัวอย่างให้ท่านได้รู้กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปต่อๆไปก็คงเป็นรีวิวเหรียญแหละครับ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องมาแกะเพื่อบันทึกเป็นหลักฐานนะครับ ว่าส่งเหรียญมาแบบนี้นะครับ ผมจะทำอะไรผมต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีหลักฐานคือเขาก็จะมาอ้างว่าเหมือน ร้านนี้ช่องนี้หลอกเอาเอาเหรียญไปแล้วโอนให้แค่เท่าหน้าเหรียญอะไรแบบเนี้ยนะครับ การทำตรงนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ถ้าตั้งใจทำแบบทำแบบจริงใจอะนะครับ มันก็ยากนะครับ คนจ้องจะ จับผิดจะโจมตีเราก็มีนะครับ อันนี้ผมรู้นะครับ ผมก็ต้องระวังตัวเองตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ดูและรับฟังจนจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ